OKyouLIKEs.
OKyouLikes NEWS ข่าวสั้นทันโลก สุดยอดภาพวาดเหนือจินตนาการ ดังความฝันบรรจบกับความจริง สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงนักจิตวิทยาบนโลกใบนี้แล้ว ก็คงจะไม่มีใครเฟี้ยวฟ้าวได้เท่ากับนาย ซิริย์ล โรแลนโด นักจิตวิทยาชาวฝรั่งเศสวัย 32 ปีคนนี้อีกแล้ว เพราะเขามีงานอดิเรกเป็นการวาดภาพตามจินตนาการที่สุดลึกล้ำเกินคำบรรยาย ที่มีมุมมองต่อโลกต่อเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสิ่งต่างๆ ด้วยสีสันและความรู้สึกที่แตกต่างจากนักวาดภาพทั่วไป ซึ่งนายซิริลคนนี้เขามีนามปากกาในการเป็นจิตรกรว่า อควอซิกซิโอ และได้รับแรงบันดาลใจในการวาดภาพทั้งหมดนี้มาจากฮายาโอะ มิยาซากิ นักวาดการ์ตูนมังงะ และผู้กำกับแห่งสตูดิโอจิบลิ และอีกคนก็คือทิมเบอร์ตัน ผู้กำกับสุดแนวแห่งฮอลลีวูด และผลงานของซิริลนั้นก็มีมากมายจริงๆ ซึ่งผมก็ได้เลือกมาให้ชมกันทั้ง 25 ภาพ และก็ได้แต่งเป็นกลอนสั้นๆ บรรยายประกอบภาพไว้ด้วย ก็ลองชมลองฟังกันดูนะครับ ภาพที่ 1 พบกันตรงครึ่งทาง ฉันเดินทางมาเพื่อเจอเธอตรงนี้ เห็นคนดียืนใจลอยเฝ้าคอยหา พี่มาแล้วตามกำหนดตรงเวลา มาเถอะมาขอพี่จูบลูบไล้เธอ ภาพที่ 2 ความหวังดั่งแสงเทียน ดวงไฟน้อยคอยส่องทางสว่างชี้ แสงเทียนหรี่นี้นำทางอย่าสิ้นหวัง แม้เลือนลางสว่างน้อยด้อยพลัง ขอเพียงใจยังไม่จนหนทางมา ภาพที่ 3 เรียนรู้ทุกสรรพสิ่ง การเรียนรู้อยู่ในใจไม่เคยหยุด ไปให้สุดไปให้ไกลดั่งใจฝัน ดุจแหวกว่ายท้องธาราฟ้าอำพัน ชีวิตฉันนั้นเรียนรู้อยู่เรื่อยไป ภาพที่ 4 เปิดใจให้รักแท้ อันดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ หากเปิดไว้ใครคงรู้ที่ฉันคิด ขอเก็บซ่อนซุกดวงใจให้มิดชิด ไม่อยากคิดขอปิดตายทุกสายตา ภาพที่ 5 ด้วยความคิดถึง ถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลใจไม่ห่าง คิดถึงเธอไม่จืดจางทุกนาที แล้วเธอล่ะคิดถึงฉันไหมคนดี โอ้คืนนี้ไม่มีเธอใจเหม่อลอย ภาพที่ 6 เทพธิดาคาลิปโซ ท้องทะเลสีฟ้าครามงามฉันใด ก็เปรียบได้ดั่งสาวสวยงามฉันนั้น เมื่อใดเธอโกรธขึ้นมาหนีให้ทัน เพราะฤทธิ์นั้นดั่งคลื่นซัดพัดทำลาย ภาพที่ 7 จงแน่วแน่ในตัวเอง เพียงหลับตาแล้วปลดทิ้งทุกสิ่ง ความเป็นจริงสิ่งที่คิดเพียงตัวฉัน นิ่งสยบพบความจริงทุกสิ่งพลัน เดินตามฝันด้วยมั่นใจไม่หันกลัว ภาพที่ 8 เธอคู่ควรกับฉัน นกคู่ฟ้าปลาคู่น้ำชามคู่ไห คนที่ใช่ได้พบแล้วที่ตามหา เชื่อว่าเธอคงล่วงรู้ที่ฉันมา ไกลสุดฟ้ามาเพื่ออยู่คู่เคียงเธอ ภาพที่ 9 เผชิญหน้ากับสิ่งไม่คาดฝัน จับมือกันร่วมฟันฝ่าไปข้างหน้า จะเป็นป่าหรือหน้าผาก็ทนได้ ขอแค่มีกันและกันจนวันตาย หนักแค่ไหนอะไรมาข้าไม่กลัว ภาพที่ 10 ศิลปะเป็นดั่งประตู วาดเส้นสายแรงเงาสวยด้วยสีสัน ปาดผู้กันสะบัดลายคลายเศร้าหมอง เปิดประตูสู่โลกกว้างให้คนมอง อย่าได้มัวกลัวใครจ้องมองผลงาน ภาพที่ 11 เรา คำว่าเรานั้นก็คือกันและกัน ไม่แค่เธอไม่แค่ฉันแต่เราสอง ขาดคนหนึ่งคนใดไปใจคงตรอม ขอยอมตายดีกว่าได้อยู่ลำพัง ภาพที่ 12 ไม่ทันเวลา นาฬิกาเอามาถมทิ้งทะเล เทให้หมดเทเท่าไหร่ไม่เกิดผล ช่วงเวลาผ่านมาแล้วชีวิตคน หมดเวลานับถอยหลังสังขารเอ่ย ภาพที่ 13 ดอกแดนดิไลออน ดอกไม้สวยเกสรพลิ้วปลิวไสว ตัวโน้ตไต่บันไดเสียงเรียงความหมาย ท่วงทำนองฟังไพเราะเพราะจับใจ แม้ไม่มีใครนั่งฟังก็ช่างมัน ภาพที่ 14 ฟ้าหลังฝน เมื่อฝนตกเกิดฟ้าร้องย่อมมีหมด น้ำฝนหยดลดเหือดแห้งแสงแดดเผย เจ็บเพราะล้มเจ็บเพราะลุกทุกคนเคย ใจนิ่งเฉยแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืม ภาพที่ 15 เส้นสายแสนเชื่อง เพราะความรักสามารถทำได้ทุกสิ่ง บังคับนิ่งบังคับใจไม่ให้ฝืน ดังกวางหนุ่มทุ่มเทให้เต็มใจยืน ไม่ขัดขืนเพราะรักนายตายไม่กลัว ภาพที่ 16 หยุดทำลายฝันของตัวเอง วัยเด็กฉันฝันเคยอยากเป็นนักบิน ลอยเหนือดินได้ยินเสียงลมข้างหู อยู่บนฟ้ามองลงมาช่างน่าดู รู้อีกทีนี่ฉันฝันไปนี่เอง ภาพที่ 17 ความอิจฉา มองทางไหนก็เห็นใครต่างมีคู่ บ้างก็กอดบ้างก็จูบดูดดื่มกัน โอ้ชีวิตคิดแล้วเศร้านะตัวฉัน แต่ช่างมันฉันยังมีดนตรีปลอบ ภาพที่ 18 นาทีนี้ หากชีวิตต้องสิ้นแล้วในวันนี้ ขอมีเธอในอ้อมกอดพอแค่นั้น ชีวิตนี้พร้อมสลายไปด้วยกัน มีเพียงเธอและมีฉันนิรันดร ภาพที่ 19 คุณต้องการอะไร มองตัวเราเห็นเพียงเงาในกระจก ยกมือโบกชะโงกหัวมีเพียงฉัน ยังไม่รู้สิ่งในใจที่ต้องการ ใครรู้วานท่านช่วยตอบจะขอบใจ ภาพที่ 20 ความเศร้าไร้จุดจบ มองท้องฟ้าหาเส้นขอบอยู่ตรงไหน มองยิ่งไกลได้เห็นดาวที่พลาวแสง มีใครรู้จบตรงไหนใจเคลือบแคลง ดาวไร้แสงแห่งความเศร้าคือฉันเอง ภาพที่ 21 แค่อยากให้เธอฟัง ฉันคือคนที่เหมือนมดตัวเล็กๆ ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอำนาจไหน เดินทางมาจากฟากฟ้าอันแสนไกล มาด้วยใจหวังกู่ก้องบอกรักเธอ ภาพที่ 22 น้ำหมึกความคิดสีดำ หยิบปากกามาระบายใส่ความคิด เขียนชีวิตลงกระดาษสิ่งคาดฝัน มีดีบ้างมีชั่วบ้างปะปนกัน นี่แหละหนาชีวิตฉันมันก็คน ภาพที่ 23 ปัญหา หญิงงดงามมักมาพร้อมความยุ่งยาก ทุกสิ่งอย่างล้วนลำบากสร้างปัญหา เปรียบหนามแหลมของกุหลาบที่งามตา ต้องแลกมาด้วยเลือดบ่งเพราะหลงเธอ ภาพที่ 24 ชำระจิตใจ โอ้ทะเลโปรดจงช่วยชำระข้า ล้างชีวิตล้างดวงจิตเคยคิดร้าย อยากเป็นคนดีกว่านี้ก่อนชีพวาย ขออภัยในทุกสิ่งเคยล่วงเกิน ภาพที่ 25 ปล่อยให้มันเป็นไป จะฟ้าร้องแสงแดดส่องหรือฝนตก จะเศร้าโศกเสียน้ำตาก็อย่าถอย ปล่อยมันไปให้ชีวิตได้ล่องลอย เรื่องเล็กน้อยเจ็บนิดเดียวเดี๋ยวผ่านไป อย่าลืมคลิกที่ Subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณมาก